มาจ้ามาจ้า กินก้อยก้อยค่ะก้อยใส่ดีขมๆจ้า ก้อยเนื้อดิบเด้อพี่น้องเด้อใครไม่กินก็ขออภัยนะคะแล้วก็ใส่เครื่องในเนี่ย มาเด้อมาเด้อ ผักแก้มพริกเผ็ดอยู่เด้อ พริกพริกสดไอ้นั่นมัน มันมีแต่แช่แข็งอะ ก็เลยซื้อพริกอันนี้มา เผ็ดเหมือนกันจ้ะ เผ็ดแสบท้องด้วยพริกอันเนี้ย ข้าวเหนียวมาก <laughs> มา ข้างใน อืม อืม แซ่บคือเก่า อืม ข้าวเหนียวไม่ได้แช่ไว้ มาถึงหิวก็อยากจะกินก็เลย ต้มน้ำร้อนลวกก่อน <laughs> เหนียว อร่อยจ้ะพี่น้องเอาเด้อ อืม พริก อืม ใช้มือเหมือนเดิมจ้ะ อืม ซื้อมาใหม่ๆ ขมดีค่ะ อืม เลอะเทอะพี่น้องจุบทิ้ง มามา อืม อืม ไม่เอาช้อนมา อืม หอมเราก็มีแค่ที่เรามีนะพี่น้องเนาะ ก็ใช้ต้นหอมไป สะระแหน่ก็ตายหมด <laughs> อืม อืม แซ่บคือเก่า อืม อืม พริกกับเผ็ดใจใจกันไหม อันนี้เผ็ดจริงเด้พี่น้อง อืม ไม่ได้ว่าเองเด้ อืม ถ้าใครอยู่เมืองนอกก็น่าจะรู้แล้ว อืม อร่อยเลย นานๆกินทีเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ได้กินคู่มื้อ เกือบปีจังเลยกินเท่านึง <laughs> ดังเฮ็ดกินเท่านึง ก้อยดิบ จานนี้สุกเนาะ อืม ถั่ว อืม มือหนึ่งถือโทรศัพท์แต่พี่น้อง ก็อยากตั้ง <laughs> อืม เผ็ดดูเผ็ดดู อืม อร่อยมาก อืม อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง อืม เอาอีกสักคำหนึ่ง อืม อืม อร่อยมาก บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย